เธอสวัสดียามเช้าค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่สวนเบญจกิตินะคะ ดูมันสวยงามเนาะดูมันสวยงาม คือจริงๆอะตอนแรกฉันตั้งใจว่าวันนี้จะทำคอนเทนต์ตั้งใจเลยจะทำคอนเทนต์ว่าเธอทุกคนฉันชนะใจตัวเองแล้วฉันมาวิ่งที่สวนเบญจกิติ ฉันก็เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ 5:30สรุปฉันสะดุ้งตื่นตอน 6:30ฉันก็เอ้าทำไมนาฬิกาไม่ปลุกมาเช็คอีกทีฉันตั้งผิดตั้งเป็น 7:30เนาะโอเคฉันไม่เป็นไรฉันก็รีบลุกขึ้นแต่งตัว เพื่อที่แบบจะมาแบบให้ทันอย่างน้อยอะ 6:30มันก็ยังได้อะฉันก็เลยมาแล้วก็มารอรถเมล์ทีนี้รถเมล์มันนานฉันก็เลยขึ้นสองแถวแล้วพอขึ้นไปได้ประมาณ 3-4 ป้ายฉันเห็นอุ๊ยไกลๆแล้วรถเมล์มาฉันลงก่อนฉันก็เลยลงแล้วก็รีบจ่ายตังค์ทีนี้ฉันก็รีบรับตังค์มาแล้วก็ไปรอรถเมล์เพื่อจะขึ้นรถเมล์สรุปมานั่งนับอีกทีอ้าวเงินทอนขาด5 บาทฉันก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสร็จแล้วพอรถเมล์มาปุ๊บฉันก็ขึ้นรถเมล์ไปก็จ่ายตังค์เรียบร้อยฉันก็นั่งไปสักพักค่ะประมาณ 4-5 ป้ายมีคนสติไม่ดีขึ้นมาค่ะ homeless นั่นแหละขึ้นมาแล้วก็มานั่งใกล้ๆฉันนะคะแล้วก็แบบนั่งพูดคุยเรื่องอะไรคือพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยคนเดียวฉันว่าพูดไปเรื่อยแล้วเขาพูดไปเรื่อยกว่าฉันมีเมีย17คนให้คนละล้านออกมาอยู่คนเดียวสบายใจพูดอะไรก็ไม่รู้ค่ะคือตลอดทางจนฉันมาลงตลาดคลองเตยนะเขาก็ยังนั่งพูดอยู่พูดเรื่องเดิมวนๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบคืออีคุณชายพลอยบอกว่าปีเนี้ยฉันชงฉันเกิดปีชวดไงฉันชงแบบให้ไปไหว้วัดเล่งเน่ยยี่อะไรนั่นน่ะฉันก็โอเคนี่เหรอคือจุดเริ่มต้นของการ ชงของฉันฉันก็โอ้โอเค <chuckles> อะไรไม่รู้อุปสรรคเยอะแยะอะไรมากมายแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะณตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ สวนเบญจกิติปาร์คที่ตอนนี้ห้ามไปต่อนะคะต้องกลับไปทางเดิม <sighs> เริ่มต้นปีชงของฉันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะกะว่าจะแบบนำมาทำคอนเทนต์ว่าเธอฉันชนะใจตัวเองแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้คนมาแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ทุลักทุเลมากค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายในที่สุดฉันก็อยู่ที่สวนเบญจกิติแม้ตอนนี้แดดจะเริ่มแรงแล้วฉันก็ยังไม่ได้เริ่มวิ่งแล้วมัวแต่ถ่ายคอนเทนต์เนาะ ไปค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีค่ะสวัสดีจากสวนเบญจกิติค่ะ เดี๋ยววิ่งเสร็จจะมาอัปเดตแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้วิ่งอะเหนื่อยละ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะทุกคน